ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ ก็ เข้า ทั้งสามนอยนะครับ เรามาคิดคำนวณดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงกันครับผม อของวันที่ยี่สิบสามก็มาสามนอยนะครับเข้าทั้งสามนอย วันที่ยี่สิบสี่เมื่อวานก็ เข้านะทั้งสามนอยนะครับ แล้ววันนี้เรามาดูกันนะครับ วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อยากพูดคุยอยากสอบถาม กดติดตามนะครับ แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับล่า นะฮะ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ <coughs> พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับการคำนวณตัวเลขทุกตัว เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลข ตามสูตรเท่านั้นนะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับตัวเลขที่คำนวณได้ก็ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ